สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความเป็นมาของอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์กันนะครับ ซึ่งจากข้อมูลประวัติศาสตร์เนี่ยพบว่าจุดเริ่มต้นนี่น่าสนใจมาก มาจากความขัดแย้งส่วนตัวแต่ส่งผลถึงขั้นตั้งเมืองใหม่ได้เลย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ถ้ามองลึกลงไป มันไม่ใช่แค่บันทึกว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่มันสะท้อนพลวัตทางการเมือง การบริหารในสมัยนั้นได้ดีทีเดียวค่ะ
ครับ เรื่องมันเริ่มประมาณพศ 2396 ใช่ไหมครับ
ค่ะ ช่วงนั้นเป็นสมัยพระยาชัยสุนทรกิ่ง ท่านเป็นเจ้าเมืองกาฬสินธุ์คนที่ 7
แล้วก็เกิดความขัดแย้งกับราชวงศ์เกต
ใช่ค่ะ ประเด็นหลักๆ ก็คือเรื่องตำแหน่งอุปหาสหรือว่ารองเจ้าเมืองอะค่ะ
ความขัดแย้งนี้เองสินะครับคือกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ
ดูเหมือนว่าจะหาข้อสรุปกันได้ไม่ง่ายง่ายๆด้วยนะคะ ถึงขนาดต้องลงไปว่าความกันที่กรุงเทพ
ครับ แล้วสุดท้ายเป็นยังไงต่อครับ
สุดท้ายในปีพศ 2409 ราชวงศ์เกตก็ตัดสินใจเข้าเฝ้ารัชกาลที่ 4 เลยค่ะ
เพื่อทูลขอแยกตัวออกไปตั้งเมืองใหม่
ใช่ค่ะ ขอย้ายไปตั้งเมืองริมแม่น้ำปาว ทางใต้ของเมืองกาฬสินธุ์เดิม บริเวณที่เรียกว่าปากน้ำดอกไม้ ซึ่งตอนนั้นเป็นดงใหญ่อุดมสมบูรณ์ มีหนองบัว
แล้วก็ได้รับพระบรมราชานุญาตด้วย
อันนี้สำคัญมากค่ะ การได้รับพระบรมราชานุญาตก็คือการรับรองอย่างเป็นทางการ มีการโปรดเกล้าแต่งตั้งราชวงศ์เกเป็นพระราษฎรบริหารเก ท่านก็เป็นเจ้าเมืองคนแรกของเมืองใหม่ ที่ชื่อว่าเมืองกระมาลาไสย
อ๋อ ชื่อเดิมคือกระมาลาไสยมีรอเรือควบกล้ำ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ตั้งเมืองนะคะ ยังมีเมืองรองอีกคือสหัสคันกับกุดซิมนาราย ให้มาขึ้นตรงกับเมืองกระมาลาไสยด้วย
โห แสดงว่าจากความขัดแย้งส่วนตัว กลายเป็นการสร้างเขตปกครองใหม่ขึ้นมาเลย
ก็เป็นการจัดการความขัดแย้งรูปแบบหนึ่งในสมัยนั้นค่ะนำไปสู่การเกิดเขตอำนาจใหม่
หลังจากนั้นพระราชดรบริหารเก ท่านปกครองอยู่นานไหมครับ
ประมาณ 11 ปีค่ะ ท่านก็ถึงแก่กรรมหรือเสียชีวิตไป
แล้วเมืองรองสองเมืองนั้นล่ะครับ
อ๋อ หลังจากนั้นไม่นานเมืองสหัสคันกับกุดซิมนาราย ก็แยกตัวออกไปค่ะ ประมาณปี 2421
ครับ แล้วใครมาสืบทอดตำแหน่งเจ้าเมืองต่อครับ
พอปีพศ 2422 ก็เป็นอุปหาสทอง ซึ่งเป็นบุตรชายของท่านเกษมนั่นแหละค่ะ ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองต่อ ใช้ราชทินานามเดิมคือ พระราชดรบริหารทอง
ครับผม
ซึ่งช่วงเวลาเนี้ยมันก็ไปคาบเกี่ยวกับยุคปฏิรูปการปกครองครั้งใหญ่พอดีเลยค่ะ สมัยรัชกาลที่ 5
อ๋อ การปฏิรูปที่ตั้งเป็นระบบมณฑลเทศาภิบาล
ใช่ค่ะ มีการจัดระเบียบหัวเมืองต่างๆ ทั่วประเทศ เมืองกมลาไสยเองก็ถูกปรับสถานะ
กลายเป็นอำเภอ
ถูกต้องค่ะ กลายเป็นอำเภอไปขึ้นกับมณฑลอีสานก่อน แล้วต่อมาก็ย้ายไปขึ้นกับมณฑลร้อยเอ็ด
อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเลยนะครับ ว่าเป็นการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางมากขึ้น
ใช่ค่ะ ลดอำนาจเจ้าเมืองท้องถิ่นแบบเดิมลงไป
แต่การปรับเปลี่ยนยังไม่หมดแค่นั้น พอมาถึงสมัยรัชกาลที่ 6 ก็มีการปรับโครงสร้างอีก
ค่ะ ประมาณปีพศ 2456
มีการยุบระบบมณฑลแล้วก็ตั้งเป็นจังหวัดแบบปัจจุบัน อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ก็ยกฐานะเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์
แล้วอำเภอกมลาไสยก็เลยย้ายมาขึ้นกับจังหวัดกาฬสินธุ์
แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอกมลาไสยไม่มีรอเรือควบกล้ำแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นชื่อที่ใช้มาจนถึงทุกวันนี้เลย จากเมืองที่เกิดจากความขัดแย้ง ก็ค่อยๆ กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของระบบราชการส่วนภูมิภาคแบบเต็มตัว
หลังจากนั้นพื้นที่อำเภอกมลาไสยเองก็ยังมีการปรับปรุงเขตการปกครองย่อยๆ อีกหลายครั้งเลยนะครับ
ค่ะ ก็สะท้อนการเติบโตของชุมชน การเปลี่ยนแปลงของจำนวนประชากรนะคะ
อย่างเช่น มีการยุบรวมหรือโอนย้ายตำบลไปตั้งอำเภอใหม่ อย่างอำเภอโพนทอง ปี 2462 หรือที่สำคัญมากๆ
อือฮึ
คือ ปี 2490 มีการแยก 5 อำเภอ ซึ่งก็รวมกมลาไสยด้วย กลับมาตั้งเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์อีกครั้ง หลังจากที่เคยถูกยุบไปรวมกับมหาสารคามอยู่พักหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็มีการปรับปรุงในอำเภออีกเยอะเลย
ครับ มีการตั้งตำบลใหม่ๆ เพิ่มขึ้นเยอะมาก
ค่ะ อย่างตำบลกุดข้องชัย ธัญญา หลักเมือง ร่องคำ นี่ก็ทยอยตั้งขึ้นมา
แล้วก็มีการจัดตั้งสุขาภิบาลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นรูปแบบการปกครองท้องถิ่นยุคแรก ๆ ในชุมชนที่เริ่มใหญ่ขึ้น ก็มีสุขาภิบาลกมลาไสยสุขาภิบาลร่องคำ ธัญญา หนองแปนตามมา
แล้วที่เห็นชัดๆ อีกอย่าง คือการตั้งกิ่งอำเภอ
อ่า ใช่ค่ะ เพื่อดูแลพื้นที่ห่างไกล หรือชุมชนที่ขยายตัวมาก
มีกิ่งอำเภอร่องคำปี 2516
ๆ ค่ะ แล้วก็กิ่งอำเภอฆ้องชัยปี 2540
ซึ่งต่อมาทั้งสองแห่งนี้ก็ใหญ่พอที่จะยกฐานะเป็นอำเภอเต็มตัวไปเลย
ถูกต้องค่ะ ร่องคำเป็นอำเภอปี 2536 ส่วนฆ้องชัยก็ปี 2550
ครับ และสุขาภิบาลต่างๆ ก็ยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลไปในปี 2542
ค่ะ ตามกฎหมายเปลี่ยนแปลงฐานะสุขาภิบาลทั่วประเทศตอนนั้น การเปลี่ยนแปลงยิบย่อยพวกนี้อะค่ะ ถึงจะดูเป็นเรื่องของเขตปกครอง แต่มันบอกอะไรเราเยอะนะคะ มันบอกถึงการขยายตัวของชุมชน การพัฒนาพื้นที่ แล้วก็ความพยายามของส่วนกลางในการปรับโครงสร้าง ให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงในพื้นที่ตลอดเวลา จากเมืองสู่อำเภอ แล้วก็แตกกิ่งก้านเป็นอำเภอย่อยๆ ออกไปอีก
ครับ สรุปแล้วการเดินทางของกมลาไสยนี่ก็น่าสนใจมากนะครับ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นความขัดแย้งส่วนตัวจริง ๆ สู่การตั้งเมือง แล้วก็ผ่านการปรับปรุงโครงสร้างครั้งใหญ่ในยุคปฏิรูป จนกลายเป็นอำเภอ แล้วก็ยังมีการปรับปรุงเขตการปกครองย่อยๆ การเติบโตของชุมชน การกระจายส่วนราชการย่อยๆ มาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน
ใช่เลยค่ะ เรื่องราวของอำเภอเดียวแท้ๆ แต่กลับฉายภาพใหญ่ของการเปลี่ยนแปลง ทั้งทางสังคม การเมือง โดยเฉพาะระบบราชการของไทยได้ชัดเจนมาก จากยุคที่อำนาจอยู่ที่เจ้าเมือง มาสู่การรวมศูนย์อำนาจที่กรุงเทพ แล้วก็พยายามจะกระจายอำนาจการบริหารบางส่วนออกไปในยุคหลังๆ
ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ถ้าวันนั้นความขัดแย้งระหว่างราชวงศ์เกตกับพญาชัยสุนทร ถูกคลี่คลายไปอีกแบบ หรือถ้าแนวทางการปฏิรูปการปกครองในภาพรวมมันต่างไปจากนี้ หน้าตาของอำเภอกมลาไสยหรือแม้แต่จังหวัดกาฬสินธุ์ในวันนี้ อาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราเห็นก็ได้นะครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจค่ะว่า เหตุการณ์เล็กๆ ในอดีตมันส่งผลต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันของเราได้ยังไงบ้าง